ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
คุณยุภา
มานึ่งข้าวด้วยเตาฟืน
สวัสดี
ให้เป็นถ่านก่อนแล้วค่อยปิ้ง
มานึ่งข้าว
ค่อยว่าจะลงไปเอาถั่วนะมาต้ม
อืม
ต้มไหม ต้มรอตอนนี้เขาแม่พีกำลังมา
มานึ่งข้าว
เนี่ย
ไปเอาถั่ว
ที่เตาฟืน
เอามาล้างแล้วก็ต้มเนาะ
อืม
ต้มรออ่ะอยู่กับป้าไทยบ้านกับป้าดาก่อนนะคะเดี๋ยวย่าไป
มานึ่งข้าวด้วยกัน ที่เตาฟืน
ย่าแล้วย่าได้แช่ข้าวไหมเมื่อกี้
เดินไปเอา ไม่ได้แช่เลยเพราะว่าเขาจะนึ่งมาที่โน่นแล้วก็มันก็จะเยอะ
เออ
ติบข้าวทั้งแม่พีทั้งแม่เบ้นก็จะเอามา
มันก็หลายกว่า
อืม
มันก็เลยจะเยอะย่าก็เลยจะหุงถ้าอันเรา ย่า
เหลืออีกนะ
แต่
เยอะ
ข้าวเมื่อวานนี้ก็เป็นเรือบ่
เมื่อคืนนี้ก็ไม่มีใครก็มีช่างใหญ่ ป้าแตน
ช่างเล็ก
เบาช่างเล็กแค่นี้แหละ
เออ
มีช่างเล็กกับช่างใหญ่เลย
ไม่มีใครกินคุณนวัดก็ผมกินมาแล้ว เบาดำช่างดำช่างลุงหว่างช่างอะไรเขาก็ไม่กินเขาก็เลย
คนนี้
หนูนั่งไล่อยู่ตรงนู้นหนูได้ยินอยู่ไล่ควมไล่ไม่ได้นะก็เลยออกมานั่งไล่ตรงนู้น
ไล่ไม่ได้ ไล่ไม่ได้เดี๋ยวค่อยลงไปเอาอันนั้นขึ้นมาต้มปลาดานึ่งข้าวก่อนเลย
เออ
เดี๋ยวค่อยอันเอามาต้มทีหลัง
จะนึ่งข้าวก่อน
ควันควาย
ควันไฟ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะเช้านี้เราก็นั่งอยู่ที่กองไฟเหมือนเดิมนะคะนั่งเฝ้ากองไฟค่ะพูดผิดไป
ยาสระหัว ไม่เป่าให้แห้ง
เพราะว่ามันหนาวนะคะ
เออไม่เป่าให้มันแห้ง ผมอ่ะ
ถ้าไม่เป่ามันไม่แห้ง
หนูถ้าสระแบบไม่ดาเลยนะถ้าไม่เป่านะเป็นหวัดเลย
เหรอ
อืม
โอ้ยนี่แหละ แบบนี้แหละ ไม่ต้องเป่า ประหยัดไฟเดี๋ยวก็แห้งเอง
วันนี้ควันมันจะมาทางนี้นะ
เดี๋ยว นึ่งข้าวก่อนนะคะเอ้ามันคือมั่วเถอะล่ะพี่น้อง
เนี่ย ถ่านกำลังดีเนี่ยนึ่งข้าวเลยนะคะสิ
กล้องข่อยคือมั่วแท้ แจ่มหรือยังคะมืดคือเก่าเนาะมั่วคือเก่าสวัสดีค่ะคุณยุพา
คุณวันตาสวัสดีคุณอำนวยสวัสดีค่ะคุณจอยสวัสด
คุณยุพามาแล้วนะคะ
ี สวัสดีนะคะป้า
สวัสดีนะคะ FC ย่องช่องย่าอาชีนะคะโอ้ยนอกปากแปรก็อยากมาสวัสดีเจ้าขึ้นใหญ่สมุทรเงี้ยแท้ ปากแปรนี่อ้วนกว่าเพื่อนเลยนะเจ้านะทั้งใหญ่ทั้งอ้วนเลยนะ เดี๋ยวไปเอาข้าวมานึ่งก่อนนะ ย่อง เอาข้าวมานึ่งก่อนอันไหนมานึ่งข่อยอันไหนมานึ่งเจ้า ไปเอามาค่ะ เอาโทรศัพท์ย่า
หนูไว้งั้นแล้วจะขอโทษเอง
มานึ่งมาตั้งข้าวก่อนเด้อ
โทรศัพท์ย่าดังนะคะสิเพราะว่า ย่าเดินไปเอาข้าวมานึ่ง ชิวๆ ขากล้องไม่เท่ากัน ก็เลยเอียง สวัสดีนะคะพี่ สวัสดีค่ะคุณยุโร สวัสดี จ้า มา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  หิวปลาท่องโกหรือเปล่าป้า ถ้าได้ก็ดีนะ <laughs> คุณยุพา อยากไปซื้อให้จัง พี่โลมา สงกรานต์กลับมาใหม่เนาะ สงกรานต์กลับมาใหม่
แต่มาคือมันถั่วเลย ที่กินก็ยิ่งมัน
พื้นเพื่อใส่ พื้นเพื่อ
ขึ้นไปแล้วไม่ได้หาเลย ไม่ได้หามันเลย
วันจะปีใหม่มีความสุข
เดี๋ยวค่อยไปล้างก่อน
แบบขัว แบบขัว
ล้างใส่หม้อก่อน
มีคนโทรเข้า
ไหน
นั่นแหละ
โอ้ โทรไลน์ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะมันขึ้นหน้าจอ
เออคุณอันนี้คุณอะไรนะจ๊ะเพิ่นโทรมาจากเยอรมันเพิ่นสั่งของ เขาไม่ได้ดูเมื่อเช้าเขาไลฟ์เลยเขาไม่ได้ดูไลน์ เพิ่นสั่งทีพีสกินเมื่อคืนนี้คุยกันตั้งนาน
ถ้าคุณยูโรอยู่ไทย ป่านนี้ได้กินปลาท่องโก๋แล้วจ้ะ แล้วป้าจ๋าใช่ คุณยูโรก็จะเอามาต้องโก
ค่อยอยากไปซื้อไม้แบบของป้าท้ายบ้านนี่แหละ
เอามาไม้อะไร
ไม้ใส่ขาน่ะนะ
นี่ไปซื้อสกลเนี่ย
เออนั่นแหละค่อย อยากไปซื้อมาใส่มันจะได้ไม่ต้องโยกเยกมันจะได้ไม่ต้องคอพับ คอมันพับหนัก
เพิ่งจะคิดได้เหรอ
ไม่คิดได้อยู่แต่ว่ามันตอนหาแล้วมันไม่เจอไงความจริงค่อยซื้อมาแหละได
เออ
เออแบบนี้นะค่อยซื้อมาแหละได ซื้อมาที่บ้านนั่นแหละตอนที่อยู่เกาะๆนะ
เออ
แล้วทีนี้มันหาไม่เจอ มันหาไม่เห็น
มันจะไปหาไม่เห็นหรอกไม่ได้ใช้แล้วมันวางตรงนู้นวางตรงนี้วางตรงนี้วางตรงนั้น ความจำไม่มี
ความจำเต็มค่ะไม่รู้จะลบส่วนไหน ไม่รู้จะลบส่วนไหนออกบ้างอ้าวสวัสดีค่ สวัสดีนะคะ นึ่งข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่มวยเขาเฮา
นึ่งข้าว
เอา นึ่งข้าวก่อนนึ่งข้าวก่อน หนาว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  ขาเกี้ยงเฮาก็สูงเติงเยิงเถอะเนาะ
ถ้ามันต่ำเกินมวยก็
มันก็ประหยัดฟืนนะ ถ้ามันสูงเกินมันก็ฟืน
อยากต่ำมาเดินมาของไทยบ้านนอกอะ
ฮะ
ต่ำมากเลย
เออถ้าต่ำฟืนเราก็ต้องใช้น้อย
ไทยบ้านนอก กองขี้เละ กาแฟก็มีกินค่อยเมื่อคืนนู้นไปนั่งไลฟ์อยู่นู่น ไลฟ์อยู่นู่น ช่างใหญ่คุยกันก็เลยใจไม่ได้ วันนี้ไม่รู้ช่างใหญ่จะไปวัดบันเดือหรือเปล่า
แล้ววันไหนล่ะ วันไหนที่ บวชนะ
วันที่19มั้งงาน
วันที่19บ่ บวชชีพราหมณ์ไหม
ก็ด้วยกันนั่นแหละทั้งบวช
พร้อมกันบ่ นั่นเห็นบอกว่าคน
คนอะไร
ละทีก็ทีเดียวกันแล้วเนาะ
ก็ที่เดียวกัน ส่วนผู้ชายเขาก็บวชพระไปส่วนเราก็อยาก ห่มขาวก็
บวชค่อยนะค่อยว่า
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะจีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ค่อยลั่นวาจาไว้แล้ว ลั่นวาจาไว้แล้ว